สวัสดีครับ โค้ชเค Fitterminal dot com อย่างที่เพื่อนๆรู้ดีครับว่าการสร้างมวลกล้ามเนื้อหรือ Lean Muscle Mass เพิ่มมากขึ้น และการลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อด้วย จะมีส่วนสำคัญมากๆ ต่ออัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย หรือ Resting Metabolic Rate การมีหุ่นลีนๆและการลดไขมันที่ดีในระยะยาวด้วย ประเด็นก็คือการออกกำลังกายที่เราทำอยู่ตอนนี้ มันอาจจะไม่ได้ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ และอาจจะทำให้ร่างกายเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวได้ วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำ สี่ รูปแบบการออกกำลังกายที่ไม่ได้ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ ที่เราควรเลี่ยงไปก่อน และจะมีทิปดีๆมาแนะนำด้วยเช่นเคย ตามมาเลยครับ แน่นอนครับว่าการออกกำลังกายแบบออกแรงดันหรือ Resistance Training ที่เราจะเพิ่มแรงต้านด้วยการใช้น้ำหนักตัว ดัมเบล Resistance Band หรือ Barbell จะช่วยให้เราสร้างมวลกล้ามเนื้อ ความแข็งแรง และความทนทานของร่างกายได้ดีที่สุด ทีนี้ สาม เหตุผลหลักที่เราต้องเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อระหว่างการลดน้ำหนัก และการลดไขมันก็คือ หนึ่ง การเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อจะช่วยเรารู้สึกดีกับตัวเอง และมีอารมณ์ดีขึ้นด้วย เพราะการที่เรามีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น เช่นเราเริ่มออกแรงยกน้ำหนักตัว และดัมเบลได้มากขึ้น เราจะมีความมั่นใจและภูมิใจในตัวเองมากขึ้นทันที ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งอาจจะช่วยทำให้เราเครียดน้อยลง และมีความสุขมากขึ้นหลังจากการออกกำลังกายเสร็จ เพราะฮอร์โมนเอนดอร์ฟินส์จะมีระดับสูงขึ้นด้วยนั่นเองครับ สอง ก็คือช่วยให้เราลดไขมันหน้าท้องได้เร็วขึ้น มีรูปร่างที่ดูลีนขึ้น และร่างกายสะสมไขมันน้อยลง รู้ไหมครับว่ามวลกล้ามเนื้อจะมีความไวต่อฮอร์โมนอินซูลิน หรือ Insulin Sensitivity สูงมาก ซึ่งนี่จะส่งผลดีต่อระดับน้ำตาล และระดับฮอร์โมนอินซูลินในเลือดที่เหมาะสม อาหารที่เรากินเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะถูกนำไปใช้เป็นพลังงานมากขึ้น และการสะสมไขมันในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ก็จะมีน้อยลงตามมาด้วยนั่นเอง เช่นจากการติดตามผู้หญิง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คนเป็นเวลา สิบ ปี พบว่ากลุ่มที่เล่นเวทเทรนนิ่งจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานน้อยกว่ามากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น การเล่นเวทเทรนนิ่งยังจะส่งผลดีต่อการลดไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat และไขมันหน้าท้องที่อยู่ใต้ผิวหนังหรือ subcutaneous fat ได้ดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งบางทีการที่ร่างกายเรามีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น น้ำหนักบนตาชั่งอาจจะไม่ลดลงหรือเพิ่มขึ้นมาได้ แต่คนจะทักว่าเราดูตัวเล็กลง กล้ามเนื้อดูชัดขึ้น และเราสามารถกลับมาใส่เสื้อผ้าตัวเดิมได้ เพราะมวลกล้ามเนื้อจะมีขนาดเล็กกว่าไขมันนั่นเองครับ สาม ก็คือช่วยลดความเสี่ยงที่ระบบเผาผลาญจะพัง และเสี่ยงที่จะโยโย่น้อยลง รู้ไหมครับว่ามวลกล้ามเนื้อจะต้องการพลังงานแคลอรี่มากกว่าไขมัน หรือร่างกายเราจะต้องเพิ่มอัตราการเผาผลาญหรือ metabolic rate มากขึ้น เพื่อเอาพลังงานแคลอรี่ไปเลี้ยงมวลกล้ามเนื้อ นี่คือเหตุผลที่ร่างกายเราเลือกที่จะสะสมไขมันมากขึ้นเรื่อยๆ และการสร้างมวลกล้ามเนื้อจะยากกว่าการสะสมไขมัน ต่อมาถึงแม้ว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ อาจจะกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานต่อเนื่องได้นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจริง แต่ประโยชน์เด่นๆของเวทเทรนนิ่งจะมีดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญหรือ resting metabolic rate หรือทำให้การเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ตลอดทั้งวันมีมากขึ้น สอง ช่วยให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงและความทนทานเพิ่มมากขึ้น และลดความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย สาม เพิ่มความหนาให้กับกระดูก เราทรงตัวได้ดีขึ้น ไม่เสี่ยงที่จะหกล้ม และลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน สี่ ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจในที่สุด ห้า ช่วยให้สมองทำงานดีขึ้น และไม่เสี่ยงที่จะเป็นโรคความจำเสื่อม และที่สำคัญมากๆนะครับ การเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราโดยรวมดีขึ้น เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้เอง และไม่เป็นภาระของคนอื่นเป็นต้น เรามาดูกันต่อครับว่าการออกกำลังกายแบบไหนบ้างที่ไม่ได้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และอาจจะทำให้มีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นอีกด้วย หนึ่งก็คือการเล่นคาร์ดิโอ การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะครับ จะช่วยให้ปอดหัวใจ การไหลเวียนโลหิต และความแข็งแรงโดยรวมมีมากขึ้นจริง แต่การเล่นคาร์ดิโออาจจะทำให้เรารู้สึกดีที่ได้ burn แคลอรี่มากขึ้นในตอนนั้น อาจจะไม่ได้ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ และทำให้เราเสี่ยงที่กล้ามเนื้อจะหายด้วย โดยเฉพาะการโหมเล่นคาร์ดิโอหนักๆทุกวัน โดยไม่มีวันพัก รู้ไหมครับว่าร่างกายเราต้องการโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และพลังงานแคลอรี่ที่เหมาะสมในการสร้างมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งการเล่นคาร์ดิโอหนักๆ มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเครียดมากเกินไป การเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มีมากเกินไป และร่างกายเราเสี่ยงที่จะขาดสารอาหารได้เป็นต้น สอง ก็คือการออกกำลังกายเฉพาะส่วนหรือเฉพาะจุด การออกกำลังกายที่จะเจาะจงแค่กล้ามเนื้อบางส่วน จะเรียกว่า isolation exercise เช่นท่าที่เล่นแขน หรือท่าบริหารหน้าท้อง ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าได้ burn ไขมันหรือสร้างกล้ามเนื้อในส่วนนั้นได้มากขึ้นจริง แต่จริงๆแล้วนะครับ เราอาจจะแค่มีการใช้งานหรือกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปยังกล้ามเนื้อส่วนนั้นมากขึ้นเท่านั้น เพราะเราไม่สามารถที่จะบังคับให้ร่างกายเราสร้างกล้ามเนื้อ หรือลดไขมันเฉพาะจุดได้ ดังนั้นถ้าเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรง และเพิ่มอัตราการเผาผลาญด้วย รูปแบบการออกกำลังกายที่เราควรโฟกัสก็คือ compound exercises ที่จะบริหารกล้ามเนื้อหลายมัดไปพร้อมกันทั่วร่างกาย โดยเฉพาะท่า squats deadlifts overhead press bench press และ push ups เป็นต้นครับ สาม ก็คือการเล่นโยคะ การเล่นโยคะนะครับมีประโยชน์หลายอย่างมากๆ โดยเฉพาะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และช่วยให้การทรงตัวดีขึ้น ช่วยให้เรามีสติลดความเครียด ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น และมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกาย และช่วยเพิ่มความแข็งแรงโดยรวมด้วย และฮอตโยคะที่มีอุณหภูมิสูงๆ ยังจะช่วยให้เราเหงื่อออกมากขึ้น และอาจจะ burn แคลอรี่ได้มากขึ้นอีกด้วย แต่โยคะนะครับยังจะไม่สามารถช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเท่ากับการเล่นเวทเทรนนิ่ง และถ้าจะให้ดีเราอาจจะเล่นโยคะในตอนเช้า หรือหลังเวทเทรนนิ่งเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่เกริ่นไปดีกว่าครับ สี่ ก็คือการเล่นเวทเทรนนิ่งเบาๆ และทำหลายๆ ครั้งใน หนึ่ง เซต การเล่นเวทเทรนนิ่งที่ใช้น้ำหนักเบาๆ และทำหลายครั้ง เช่นทำท่าสควอต ยี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งต่อเซต อาจจะทำให้ร่างกายเราเหนื่อยเกินไป เสี่ยงที่จะบาดเจ็บ และเหมาะกับการเพิ่มความทนทานให้กับกล้ามเนื้อ หรือ muscular endurance มากกว่า แต่การสร้างกล้ามเนื้อนะครับ จะเรียกว่า muscular hypertrophy training และเราควรเริ่มปรับจำนวนครั้งในการยก หรือ repetition ให้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตก่อนดีกว่า เช่นถ้าเป้าหมายในการทำท่าสควอตของเราก็คือ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อเซต แต่เราทำได้ สิบสาม ครั้ง นั่นหมายความว่าน้ำหนักที่เราใช้มันเริ่มง่ายหรือเบาเกินไปแล้ว และเราควรเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม เพื่อปรับให้อยู่ในเป้าหมาย ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราทำได้แค่ เก้า ครั้ง เราก็ควรจะลดน้ำหนักลงมา สองถึงสาม กิโลเหมือนกัน เพื่อให้อยู่ใน repetition range นั่นก็คือ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อเซตเป็นต้นครับ เพื่อนๆครับ การกินอาหารให้เพียงพอ โดยเฉพาะโปรตีนและเส้นใยอาหาร และการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ จะสำคัญมากๆต่อการลดไขมัน ความแข็งแรงของร่างกาย และสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นก็คือเราอาจจะต้องระวังรูปแบบการออกกำลังกาย ที่อาจจะทำให้ร่างกายเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะการโหมเล่นคาร์ดิโอหนักๆเพียงอย่างเดียว เพราะการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อจะมีผลต่ออัตราการเผาผลาญ ร่างกายเราอาจจะอ่อนแอ เสี่ยงที่จะบาดเจ็บได้ง่าย และป่วยบ่อยๆได้ ท้ายสุดการเล่นเวทเทรนนิ่งเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปยิม เช่นสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้น เราก็อาจจะใช้แค่น้ำหนักตัวหรือว่า body weight exercise ก่อน พอร่างกายเราแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้ว เราค่อยซื้อชุดดัมเบลหรือว่าบาร์เบลมาเสริมเพื่อเพิ่มแรงต้านก็ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้การสร้างมวลกล้ามเนื้อของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการไดเอทและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะ ไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ